ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 เดือนตุลา หลังจากฝนตกไปหลายวัน วันนี้ได้แดดแล้วครับนะ ปรากฏว่าไอ้เพลี้ยไก่แจ้เข้าเยอะ กับหนอนชอนใบ ก็เลยต้อง ถึงรอบให้อาหารด้วยนะครับ ให้อาหารกับควบคุมแมลงควบคุมใบชุดที่ว่ากำลังจะออกนี่นะครับผมย้อนแสงไปหน่อย ครับใบขนาดนี้กำลังนะครับนะกำลังรักษาไว้ ที่นี่สวนทุเรียนบอนไซนะครับ มันเบอรี่ ก็เริ่มอีกแล้วนะครับ เริ่มทำลูกอีกแล้ว ข้าวใกล้ๆต้นสักนิดหนึ่งย้อนโฉมหน่อย โอ้ไม่ได้เว้ย ปีกับ 9 เดือนกว่าจะ 10 เดือนแล้วครับหน้า ข้อต่อหนูกลืนกันเลยนะครับ จากต้นพันธุ์กับต้นเดิมกลืนกันเลยนะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าก็เกือบจะ2จับนะครับความโตของกิ่งก้านสาขา อยู่ประมาณ2 เมตร 5นะครับ ครับสองต้นคู่ ทุเรียนกลางเลทุเรียนกลางเลสมุยนะครับสมุย350ต้นโอเคนะครับสวัสดีครับพ่นยาก่อนนะครับพ่นยากับให้ธาตุอาหารรองเสริมสวัสดีครับ